คันนี้บอกเลยว่ากำลังเป็นไวรัลกำลังเป็นกระแสเลยสุดสายล็อกกี้อีกคันหนึ่งในเมืองไทยอะ งบในการปั้นคันนี้พอคร่าวๆได้ที่ประมาณเท่าไหร่
หลักล้าน
หลักล้าน
ใช่ครับผมหลักล้าน
ใจไม่รักทำไม่ได้
ครับผม
เอาง่ายๆคือเกือบซื้อ6กับ4 36ได้คันหนึ่งอะ
ได้ครับผมซื้อได้เลยครับผม
โอ้ คือตรงรุ่นอีซูซุ36เฟืองไว
ตรงรุ่น ใช่ครับถูกต้องครับ
สุดยอด นี่หน้าปัด
หน้าปัดครับผม ยกหัวล็อกกี้หน่อยเร็ว
เสียงใสจัด โหโคตรหล่อเลย จับจัด สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้ก็มาแปลกตาหน่อยเนาะก็วันนี้ก็ออกกล้องหน่อยพอดีว่าวันนี้พาทุกท่านนะครับมาดูของดีลพบุรีกันคันนี้บอกเลยว่ากำลังเป็นไวรัลกำลังเป็นกระแสเลย ผมว่าสุดสายล็อกกี้อีกคันหนึ่งในเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวพามารู้จักกับช่างนนท์มาครับ พี่ต้นครับเรียนเชิญหน่อยครับวันนี้ก็มาพบเจอตัวจริงกับช่างนนท์นะครับก็
ครับผมสวัสดีทุกคนครับผม
คันนี้พี่ ขอเกริ่นข้อมูลก่อนคันนี้คือเป็นรุ่นอะไรตั้งแต่แรกมาเลยเนี่ย
ครับ ตอนแรกเป็น240ครับผม
ครับ
เป็น240แล้วก็เป็นโค้ด R เป็นคัสซีโค้ด R ครับผม
โอ้โค้ดอาร์นี่คือเป็นล็อกกี้ตัวคอมเมเดก้า
ล็อกกี้ ใช่ครับผม
อ๋อ
ก่อนเป็นเดก้าใช่ครับเป็นโค้ดสุดท้ายครับผมประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
คร่าวๆครับ
โหคันนี้สุดยอดมาก
สุดยอดเลยครับก็เจ้าของก็ คือต้องการเลยก็แบบตอนแรกก็ว่าจะทำแต่ วางเครื่องอย่างเดียว
ครับ
พอสักพักก็อยากให้พ่นกระซีด้วยอะไรก็จัดเต็มเลยตอนนี้ก็พอเห็นกระซีปุ๊บสวยปุ๊บลง
โอ้โห
มาเลยครับผม
แล้วคือแบบมันได้ส่วนออกมา
ได้ส่วนมากๆครับผม
งบในการปั้นคันนี้พอคร่าวๆได้ที่ประมาณเท่าไหร่
หลักล้าน
หลักล้าน
ใช่ครับผมหลักล้าน
ใจไม่รักทำไม่ได้
ครับผมใช่ครับ <laughs> หลักล้านผมดูแล้วคำนวณครับผม
โอ้โหแน่นอนนะ โอ้ แน่นอน
ครับ
เอาง่ายๆคือเกือบซื้อ6กับ4 36ได้คันหนึ่งอ่ะ
ได้ครับผมซื้อได้เลยครับผม
โอ้ โหแน่นอน
แน่นอนครับ
อันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์นะอ่ะตากล้องมาเลยตากล้องมาเลยเดี๋ยวพามาดูถังลมกันถังลมผมชอบมากเลยพี่
ครับผม ครับ
คันนี้ยังใช้เบรกน้ำมันอยู่เนาะ
ใช่เป็นเบรกน้ำมันครับผม เพราะว่าผมว่านะสไตล์แบบว่าถ้าเราใช้เบรกแห้งผมว่ามันเห็นเยอะแล้วไงถ้าเป็นรูปแบบน้ำมันมันก็โอเคก็จะดูดีอีกหน่อยนึงครับผม
อ๋อเบรกน้ำมัน ซึ่งทรงนี้ผมว่าเป็นเอกลักษณ์ของพี่เลย
ครับผมใช่ครับเป็นสไตล์ผมเลยถ้าแบบนี้ครับผม
ตากล้องไหมครับตากล้อง มาเลย นี่อันเนี้ยพี่ใช้ของรุ่นอะไรครับ
ดับเครื่อง
กระเช้า
เป็นโปรเฟีย3ลูกยิงครับผม
โปรเฟีย3ลูกยิง
ใช่ครับผมเป็นกำลังยอดนิยมเลยสำหรับเบรกน้ำมันครับตอนนี้ใช่
เพราะว่าอะไรบ้างพี่พี่คิดว่าตัวเนี้ยจุดเด่นมันเลยอะ
จุดเด่นมันเลยคือแบบว่าพวกระบบเบรกพวกนี้แรงดันเขาจะสูงมากเลยครับจะไม่เหมือนจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงครับผม
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขายิง3คานเลยนี่1คานลูกหนึ่งนี่ยิงอย่างละคานเลย
อ๋อ
มันแยกเลย
อ๋อ
ครับผม
1 2 3
2 3 ใช่ยิงทั้งหมด3คานเลย3เพลาเลย
อ๋อ
ครับผมมันดีตรงที่ว่าเวลาเหมือนกับว่าเวลาล้อในรั่วหรืออะไรรั่ว4ล้อก็ยังอยู่อะไรเงี้ยก็คือว่าไม่ได้รั่วหมด
อืม
ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะเป็นกระบอกยาวกับกระบอกสั้นเป็น2ลูก
ครับ
แต่เนี้ยถ้าว่าลูกไหนรั่วหรือลูกไหนซึมอ่ะ น้ำมันมันรั่วปุ๊บมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่เลย
อ๋อ
มันจะอยู่แค่2ล้อ3ล้อแค่นั้นเองครับผม
ตอนนี้คือแยกเพลาแยกล้อเลย
ใช่ครับผมแยกเพลาแยกล้อเลย
ถังลมก็3ลูกเหลือ
ครับผมเหลือๆแน่นอนครับผมเราก็มีแล้วเราก็ติดตั้งระบบตัวลูกต่อลูกไว้ก็เรียบร้อยแล้วครับแยกลูกไว้ให้แล้วใช่ครับผม
อ๋อพร้อมรับลูกแล้ว
ตัวนู้นก็จะไปใช้ลูกครับผม เราจะเป็นลูก
อ๋อ มาจากกล้องมาสังเกตดูอันนี้คือเป็นขาชุบใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไม่ขาชุบครับ
อ๋อถังลมมีในปัดเงา
ครับผม
แล้วดูแป๊บงานเดินแป๊บนะ
ครับ
โอ้โหสุดยอด
ครับ
ชุดเนี้ยพี่เอาแค่ชุดถังลมเนี่ยถ้าเกิดว่าทำจริงจังเนี่ยประมาณกี่วันพี่
ประมาณ2 อาทิตย์ประมาณนั้นครับผม2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ต้องมี
งานฝีมือนะ
ครับผม
งานฝีมือไหน
มันเป็นงานใช่ผมเป็นต้องมันต้องวัดคำนวณดีๆเลยครับพวกนี้แล้วเลทมันแข็งกัน แข็งมากครับพวกนี้เลทมันไม่เหมือนแป๊บทองเหลืองอย่างเรา
อ๋อมาดูงานดัดดิกล้องไม้ใกล้นี่ เนียนๆเลยนะเนียนๆเลยนะเห็นไหมมุมนี้โอ้โหสุดยอด นี่ โอ้เอาเรื่องอ่ะ แน่นอนมาก ของดีลพบุรีเลย อ่ะต่อมา เข้าสู่ช่วงล่างนะอ่ะเบรกแล้วก็มาช่วงล่างต่ออันนี้ช่วงล่างเป็นของ24ชุดเลย
อันนี้เปลี่ยนเป็นหน้าเดก้าแล้วครับ
อ๋อนาเดก้า
เป็นครับผมเป็นหน้าเดก้าแล้ว270แล้วครับ
ความแตกต่างของเดก้าล็อกกี้พี่แตกต่างไงมั่ง
ก็คือคานหน้าอันนี้จะใหญ่กว่า
ครับ
ตัวไอ้ล็อกกี้จะเล็กกว่าครับผมก็จะประมาณแล้วพระเบรกก็จะเท่ากันแต่พระเบรกก็เท่ากัน
โอ้ เท่ากัน
ครับผมครับผม
ลูกปืนเหรอพี่
ลูกปืนเท่ากัน
เท่ากัน
ครับผมลูกปืนเท่ากันแต่คานหน้าเขาจะใหญ่กว่าชุดคอมงคอม้าเขาจะดีกว่าครับผมประมาณนั้น
อ๋อ คอม้าใหญ่กว่าอะไรกว่าแล้วความกว้างครับพี่
ครับผม ความกว้าง31เท่ากัน
อ๋อเท่ากัน
ครับผม
อ๋อแต่คอม้าแต่ว่าคอม้ามันจะใหญ่กว่า
คือ ครับผมคอม้าก็มันจะ body มันจะใหญ่กว่าครับผมประมาณนั้นครับผม
อ๋อ
คานหน้ามันจะกว้างกว่า
อย่างนี้นี่เอง
ครับ
แล้วแหนบล่ะพี่ของตัวไหนฮะ
แหนบของเดิมครับผมอันนี้เขาเสริมมาอยู่แล้ว
อ๋อเสริมมาอยู่แล้ว
แหนบเสริมมาอยู่แล้วใช่ครับ
มาแล้วก็แพท้าย แพท้ายอันนี้ของอะไรครับพี่
อันนี้ก็เป็นของเดิมเลย
ของเดิมเลย
ครับผมของ240เลยครับผมแต่เปลี่ยนใบน่าจะเปลี่ยนใบสีมาแล้วตัวนี้
อ๋อ อ๋อเฟืองท้ายนี่เฟืองท้ายใช้กี่รอบครับพี่เฟืองท้าย
เฟืองท้ายเป็น839ครับผม
เฟืองท้าย 839
ใช่ครับผมเป็นรอบไฟแล้วรอบที่เขาใช้ทั่วๆกันไปแล้วครับผม
คือตรงรุ่นอีซูซุ36เฟืองไว
ตรงรุ่น ใช่ครับถูกต้องครับผม
แน่นอน
ตรงรุ่นเลย
อ่ะเฟืองท้ายปุ๊บต่อมาเกียร์
เกียร์ครับผมเกียร์
นี้เกียร์ <coughs> ใช้เกียร์รุ่นอะไรครับพี่
เป็นเกียร์ ZF ครับผม 36 ตรงรุ่นเหมือนกัน
เกียร์ ZF
ครับผม
ภายนอกรุ่นลึกแต่ว่าไส้ในนี่อีซูซุ36เลยเนี่ย
ใช่ครับผมใช่ครับเป็นอิสุทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
คือ
นี่ คุณนะ <laughs> นี่ครับร้านพี่ท็อปอะไรเก่านะครับที่เราเคยไปถ่ายมาเมื่อล่าสุดนี่เองนี่ครับเกียร์ของช่างท็อป เกียร์ลูกนี้พี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เกียร์ลูกนี้เจ้าของรถไปซื้อมาแสนต้นๆอ่ะผมไม่รู้เท่าไหร่ครับประมาณนี้ประมาณแสนต้นๆครับ
อ๋อ โหแน่นอน นะครับด้านข้างก็ประมาณนี้นี่ท่อก๋วยเตี๋ยวเป็น
ครับ ทองมอก๋วยเตี๋ยวครับผมของไพบูลย์
ท่อไพบูลย์7 ปากนี่อุ้ยแล้วเสียงดีมากเลยนะ
ครับ ครับ
อันนี้เบิ้ลตัดได้พี่
เบิ้ลตัดได้ครับผม
ขอ
ได้
โชว์รอบหนึ่ง เดี๋ยวขอดูคันเร่งหน่อย โอ้ ผมว่าน่าจะขับง่ายดีนะพี่คันเร่งไม่ไวเกินไป
ใช่ครับผม
อันนี้คือถูกใจคนที่ว่าชอบคันเร่งแบบ ไม่เด้า
ครับผมไม่เด้าเพราะว่าเราสมมุติผมเป็นอู่เงี้ยผมเน้นใช้งานมากกว่า
อืม
เราจะไม่ได้เน้นรุนแรงมากเกินไปอย่างเงี้ยครับผมมันจะอยู่ในหมวดใช้งานมากกว่าครับ
อืม อ๋ออันนี้รอบประมาณเปิดเท่าไหร่ครับพี่
เปิดอยู่ที่ 2,500 ครับผม
อ๋อกำลังดีเนาะ
ครับผมกำลังดีครับ
กำลังดีแล้วเจ้าของคันนี้พี่เขาเอาไปใช้วิ่งอะไรครับ
วิ่งข้าวเห็นเขาว่านะว่าไปวิ่งข้าวครับเพราะว่า
อ๋อ
คงไม่วิ่งอย่างอื่นแล้วเขาก็ว่าจะเก็บด้วยหรืออะไรด้วยผมก็อยู่ที่นั่นแหละครับ
อืม อืม
แต่ส่วนมากตั้งใจว่าจะวิ่งข้าว
โอ
ครับผม
้ นี่ ถ้อยเสียอันนี้ ถ้อยเสียได้ก็เดินออกนอกคาเฟ่นี่กองกาดดูกองกาด ที่กองกาดเนี่ยครับ ใช้ของรุ่นอะไรครับพี่อันนี้
เป็นของ270ครับผม
อ๋อ27
ครับผมเป็นกอง8นิ้วทั่วไป
อืม อ๋อ
ครับผมแต่ก็ใหญ่หน่อยเพราะว่า3 ยี่มันก็ใช้ได้ครับผม
อืม
3 ยี่ก็เท่ากัน ครับผม
อ๋อนี่ดูภายนอก ภายนอกหัวเก๋ง เดี๋ยวก่อนที่ว่าเราจะพามาดูข้างในนะนี่แต่ว่าดูตรงนี้ นี่นะโอ้โหแน่นอนอย่างนี้คือหมกไม่มิด โอ้เครื่องตัวกำลังดี
ครับ
อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับมาดูตรงนี้ อ๋อนี่ ระยะอ่างกับตัวคันหน้าก็ค่อนข้างสูงเลยเนาะ
สูงครับสูงครับนี่นั่นเพราะว่าเรากลับก้นอ่างไง
อ๋อขับรถอ่าง
ใช่ครับตอนแรกก้นอ่างของพวก 6U มันจะอยู่ข้างหน้าหน่อยตรงตัวนูนๆนะครับผม เรากลับก้นอ่างแล้วก็ย้ายฝักบัวมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่าเราไม่กลับเนี่ยมันก็ไปชนกับคาน
ใช่มันจะชนกับคานครับผมเวลาเราจะวางเครื่องต่ำไม่ได้ครับผมประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ นี่ อันนี้สี่หัวเก๋ง ทำที่นี่หรือว่าทำมาก่อนแล้วพี่
ทำมาก่อนแล้วครับผม
อ๋อทำมาก่อนแล้ว
ทำมาก่อนแล้วครับผมแต่ถ้าทำที่นี่ก็ทำได้ครับผมไม่เป็นไร
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ชุดแต่งนี่ก็มาอยู่แล้ว
มาคือมาแต่งที่นี่
อ๋อแต่งที่นี่
ไม่มีเลยครับผมมีแต่สีอย่างนี้มาเลยผมก็มาใส่เก็บ
โอ้
body ให้หมด
อ๋อนี่ไหม อันนี้ชุบ เรียมหมุด
ใช่ ครับ
บันไดกันชนหน้ากันชนหน้ากันชนหน้าอันนี้ทรงเดก้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเดก้าครับผมแต่ต้องย่นช่วงครับเขาจะย่นช่วงให้เข้ากับสไตล์ล็อกกี้แต่เดก้ามันจะกว้างกว่านี้ใช่ครับผม
อ๋อ อ๋อมันแคบ อ๋อ นี่นางฟ้านางฟ้ากองรุ่นกองรุ่น
ตรงรุ่นครับ
อันนี้คือนางฟ้าที่พี่
นางฟ้าใช่ครับผม
นี่ประมาณนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายตากล้องมา ฝั่งซ้ายนี่ ยินดี present มาก นี่ตัว Z มาเลย
ตัว Z มาเลย
นี่ถังน้ำมัน
ครับ
อันนี้ถังขนาดกี่ลิตร
ถังน้ำมัน 400 ลิตรครับ
400 ลิตร
ครับผม
ไปถังญี่ปุ่นลายเกล็ดปลา
ทางญี่ปุ่นใช่ครับผมหลายเกตปลา
นี่ตัวแบต
ครับ
อันนี้
เอาไปชุบ
อ๋อชุบมา
ครับผมเอาไปชุบมา
โอ้
ครับ
โหแน่นอน
เป็นรังแบตเดิมแต่ชุบ
ลืมพาดูอย่างหนึ่งอันนี้คือพวกแป๊บเบรกอะที่เดินใหม่หมดเลย
เดินใหม่หมดเลยครับทั้งเดินในทั้งระบบหมดใหม่หมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับภายใน
เนี่ยแป๊บทองเหลืองอันนี้ก็ตรงนี้ก็ใส่โพลีเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้นี่ครับ ก็คือแบบนับหนึ่งใหม่เกือบหมดเลย
ใช่ครับน้ำหนึ่งใหม่หมดเลย
โอ้โห
ก็ของเก่ามันผุเยอะแล้วครับมันก็ต้องโละใส่ใหม่เลยดีกว่า
อ๋อ ซึ่งเห็นว่าถ้าเกิดว่า มันเริ่มผุอะไรมาเนี่ยมันก็ จะเริ่มมีอาการเบรกรั่ว
ใช่ครับเดี๋ยวลมรั่วมั่งเบรกรั่วมั่งครับ
อ๋อมันก็จะไม่จบเนาะ เนี่ย ซึ่งบางคนก็ชอบเบรกน้ำมันบางคนก็ชอบเบรกแห้ง
ใช่ครับ
เบรกน้ำมันนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันรั่วเนี่ยเราก็สามารถอุด ถอดอุดได้
ถูกต้องครับผมอุดได้เลยอุดได้เลยใช้ล้อหนึ่งก็ได้ครับผม
อ๋อ แต่ว่าถ้า
แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วผมถึงบอกว่าสี่ล้อก็ยังวิ่งได้ ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าช่องน้ำมันเขาก็จะกักเก็บไว้แค่ใช้แค่ของใครของมันประมาณนี้ จะไม่หมดเลยทุกลูก
อืม อื
ครับผมแค่นั้นเอง
ม อย่างนี้นี่เองพี่นนท์อยากให้พาดูระบบน้ำมันหน่อยพี่
ครับ ครับผมได้ครับผม
อันเนี้ย ตัวกรองตัวสายนะครับ
ครับ
ใช้ของอะไรบ้าง
ตัวกรองก็จะเป็นของ36เลยครับ
กรองน้ำมันของ36
ได้ครับผมตรงรุ่นเลยครับผมแล้วสายน้ำมันก็เป็นของแบบเหมือนเบิกศูนย์เลยครับผมใช่
อ๋อ สายน้ำมันอันเนี้ยบอกได้เลยว่า มันเหมือนสายพลาสติกปกติแต่ความจริงไม่ใช่นะ
ใช่ ไม่ใช่ครับผมเหมือนมันทนความร้อนกับโซล่าได้ดีมากครับพวกนี้ครับผมเป็นสายแท้ทั่วไปที่ว่าใส่กับรถมาในรถแท้ครับผม
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นสายแท้เลยนี่
ใช่ครับผมมาก ครับผมสายแท้เลย
อันนี้เบิกจากศูนย์
ครับผมถ้าเบิกตามร้านอันนี้เบิกจากศูนย์แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ เห็นว่าราคานี่เอาเรื่องอะไรพี่
เอาเรื่องครับผมก็ตกหนึ่งม้วนหนึ่งมัน50 เมตรก็เกือบหมื่นครับผม
เกือบหมื่นเลย
ครับผม
ดูเหมือนสายพลาสติกปกติแต่ความจริงไม่ใช่นะ ทุกคนเนี่ยดูดิเนี่ยฮะผมว่าสายแค่ดีมากนะผมว่าดีกว่าสายสีดำนะ
ได้ครับดีกว่าสายสีดำสายสีดำมันจะแตกลายงานบ่อยครับผมถ้าสายเงี้ยมันแบบโหทนนะผมว่ามันทนมาก
ผมเคยเจอพี่คนหนึ่ง รถของพี่เขาอะไอตัวขั้วตรงเนี้ยมันร้าว
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยผมเขาไปใส่สีดำไง
ใช่ครับ
ปรากฏว่าข้างในมันมีฟองแต่เขามองไม่เห็น
ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้เรื่องจริงเลยแล้วตอนนี้มันเวลารถไปรอบสูงมันจะสะดุดไงเอาฟองอากาศมันเข้าไปได้ครับผม
อย่างเงี้ยคือดีมากเลยใช้สายอย่างงี้ มาเดี๋ยวพามาดู ตรงใต้หัวเก๋งกันว่ามีอะไรอยู่ในใต้หัวเก๋ง นี่มา นี่ นี่เป็นไงเป็นไง นี่ ดู ตัวเซ็ตเลยป่ะล่ะนี่ โอ้ ยสุดนะ สุด โอ้นี่อันนี้นะครับ ชุดยกนะพี่ใช้ของรุ่นอะไร
โปรเฟียครับผม
โปรเฟีย
โปรเฟียจะกระบอกสั้นกว่าพวก36ใช่ครับผมเขาจะไม่เลอะเทอะไม่ยาวจนแบบดูไม่นั่นครับผม
อ๋อนี่ตรงนี้เห็นไหมประมาณนี้พัดลมแอร์อยู่นี้
ครับ
อันนี้ชุบด้วย
ชุบด้วยครับ
โอ้ นี่ดูตัวท่ออากาศ
เป็นสไตล์ของทางอู่
อ๋อท้าย
ใช่ครับจะเป็นสไตล์ของทางอู่ทางอู่ก็จะเดินแบบอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
แล้วหม้อน้ำอันนี้สเปคยังไงที่หม้อน้ำ
สเปคก็จะเป็นของเดก้าครับผม
อ๋อเดก้ายีสูเดก้า
ครับผมเป็นของเดก้าใช่ครับ
เป็นมีเนียมเต็มใบใช่ไหมครับ
เป็นมีเนียมครับผมใช่
อินเตอร์นี่ของเดิมไหมฮะ
อินเตอร์เป็นของ JO ครับ
อ๋อ JO
ใช่ครับผมเป็น JO5 ครับผม
อ๋อของ JO8
ใช่ครับเป็นของนอกครับผม เพราะว่าจะสั่งเป็นตรงนี้
โหแน่นอน เครื่องตัวนี้พี่เป็น 6UZ ขีดอะไรครับ
ขีดตัวนี้เป็นขีด4ครับ
ขีด4
ครับผม
อ๋อ นี่ฮะ380แรงไม่ต้องสืบเลยข้างนอก
ครับเครื่องนอกครับผม
นี่ครับมาดูฝั่ง ขวากัน นี่ครับฝั่งขวาอันนี้เป็นโบอะไรพี่
เป็นโบแปรผันครับทั่วไปโบยิงลม
อ๋อโบยิงลม
ใช่ครับผม
นะครับ
ยังไม่เป็น Euro 5ถ้า Euro 5จะเป็นมอเตอร์
อ๋อ
ใช่ครับผม
ถ้ายูโร5จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับ
นี่โหสวยมาก
ครับ
เห็นไหมเอาเรื่องเลยนะ
ครับ
เนี่ยฮะ โหแน่นอนนะ โอ้โหนี่ทุกคนสุดยอด นี่ โหแน่นอน ไม่ต้องยกน้ำหนักละ
ไม่ต้องยกหนักแล้วครับผม ตัดปัญหาเรื่องยกหนักไปเลยครับ
เพราะว่ามีไฟฟ้าแล้วนี่ดู มุมนี้อย่างแน่นเลย มุมนี้อย่างแน่นนี่ แน่นอน อันนี้ก็ถังพักน้ำ
ใช่ครับผมถังพักน้ำครับ
นะครับ อ๋อเอ๊ะอันนี้ใช้ของฮีโน่เลยพี่น้ำยา
ใช่ครับผม
นี่ของดี
ใช้น้ำยาล้วนเลย
ผมว่าของ
ครับ
ผมว่าของฮีโน่เนี่ยมันคุมอุณหภูมิได้ดีมากนะ
ใช่ครับผมมันคือลดความร้อนได้ดีเลยแหละครับผม
ใช่ ที่ผมเคยใช้มานะมันใช้ดีฮีโน่นะ
ครับ
น้ำยาสีฟ้า
ครับ
ปกติตัวนี้จะเป็นของแก๊สมั้ยแก๊ส
ใช่ครับผมใช่ใช่
อันนี้คือถังอะไรครับพี่
กระป๋อง power ครับ
power
ใช่ครับผม กระป๋อง power
อ๋อ นี่ มาเดี๋ยวพามาดูข้างบนกันนี่ข้างบน โอ้โหเบาะแดงมาเลย เบาะของคัสตัมมั้งเนี่ย
ครับผม
โอ้นี่โหนี่ทุกคน
คัสตัมครับ
สุดยอด นี่หน้าปัด
หน้าปัดครับผม
โอ้โหแน่นอน
โรบคอปครับโรบคอป
หน้าปัดของโรบคอป
ใช่ครับผม
โอ้โห แล้วก็
2,500ตัดที่2,500ครับผม
ตัว
หมาย
หน้าปัดเนี่ยก็ให้มันดูเนียนตาขึ้นด้วยกับเลด
ใช่ครับผมครับผมทำเลทก็บ้านๆเลยครับสไตล์บ้านๆเลยไม่ได้อะไรเลยก็คือแค่ปิดให้มันดูสวยงามนิดนึงครับผมแค่นั้น
ผมว่าก็ดูดีนะพี่
ครับ
มันเข้ากับพวงมาลัย
ใช่ครับผมเข้ากับผมอะไรครับครับ
เนี่ยโอ้ แน่นอนนะ
ครับ
คือผมว่า ถูกต้องนะวางเครื่องก็ต้องมาคู่กับหน้าปัดนะ
ครับ ใช่ครับผมมันจะดูเหมาะกว่าครับ
ใช่ใช่
อันนี้เราก็เป็นแฮนด์เบรกพวก S700 ก็ลักษณะเดียวคล้ายๆกับ36แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราขึ้นก็ล็อก
อืม
เวลาลงก็ ปลด
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าเรามากลับทางมันตัวเก่ามันก็จะยกเป็นยก
อืม
อย่างนี้เขาจะเป็นปลดไง
อืม
ครับผม นี่เขาจะเป็นล็อกอันเก่ามันแต่อันนี้เรามากลับทางเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
อืมอันนี้ก็เบรกหางใช่ไหม
ครับผมเบรกหางครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
ก็คือต่อระบบลูกไว้เข้าโดยเฉพาะเลยครับผมจะได้ไม่ต้องไปต่อที่อื่นเลยก็ไปถึงก็วางดัมแล้วก็นั่นได้เลยระบบลมเราก็วางให้หมดแล้ว
อืม อืม อันนี้ก็ DL กับ PTO
DL ครับผม PTO ครับผม
โอ้ โหแน่นอนโอ้มาไกลจากลำพูนเลย
ยกหางไว้ครับ ครับผมมาจากลำพูนเลยครับ
โอ้ นี่เครื่องแรงแอร์เย็น
แอร์ ครับผมแอร์เย็นแอร์ทำไว้หมดแล้ว
ดูข้างใน นี่ไฟเฟยผมว่ากำลังดีไม่บังตานะ
ครับผม ครับผมแม่ผมไม่อยากเอามาลงมากไงพอลงมากปุ๊บมันก็จะดูเหมือนปิดตาหน่อย
ใช่
ปกติตัวเนี้ยครอบตัวนี้มันจะลงมาอีก
อืม
เราก็ยกไว้
อืม แต่ในภายในก็ถือว่ามาสมบูรณ์นะพี่ถือว่ามาสวยเลย
ใช่ครับผม ครับ
นะโอเคประมาณนี้
ครับผม
ก็นี่คันนึงนี่
ในการหนึ่งครับผม
ล็อกกี้ 6U เหมือนกัน
ครับผมล็อกกี้ 6U
นี่
นี่พามาชมนะครับล็อกกี้
คันนี้เลย
6U แล้วนานยกหัวหน่อยเร็ว ยกหัวล็อกกี้หน่อยเร็ว
นี่ คันนี้ร่างเดิมนี่คือรุ่นไหนพี่อันนี้
เป็นตอนแรกก็เป็นตัว210ครับตัวนี้ ใช่
224
24 200ครับผม24ครับ
โอ้ นี่
24เหมือนกันแต่นี้หน้าของเก่า
อืม
แรกๆเขาเปลี่ยนหัวเป็นนี่มา forward อะ
อ๋อ
เป็นล็อกกี้ forward
อ๋อ พี่ตัวคัสซีนะพี่ รู้สึกว่ามันจะเหมือนพวกจัมโบ้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นเหมือนพวกจัมโบ้เลยมันเป็นตัว210อะครับตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ210
ใช่ครับมันไม่ได้โค้ดอาร์เหมือนพวก24พวกนั้นตัวนั้นไปครับผม
อืม 6U
6U เหมือนกันครับ
อันนี้ใช้เกียร์อะไรพี่อันนี้
เป็นเกียร์อีตันครับผม
อีตัน
ครับผม
กี่รอบครับพี่
11 รอบครึ่ง 1.4 ครับ
1.4
ใช่ครับผม
โอ้ รอบดีกว่าของเดิมเนาะดีกว่า
ครับผมใช่ครับรอบดีกว่าของเดิมครับ
เดี๋ยวรุ่น แล้วเฟืองท้ายอะไรพี่
เฟืองท้ายเป็น841ครับ
841
ครับผม
อู้
เน้นออกไล่ครับ ครับผม
อ๋อรถอ้อยคันนี้
ครับผมใช่ครับรถอ้อย
นี่
ครับ
ช่วงล่างของล็อกกี้นะครับ
ครับผมช่วงล่างของล็อกกี้เลย
โอ้แน่นอน11ครึ่งได้ 1.4
ครับ
โหแน่นอน แล้วคันนี้โอ้โหสวยด้วย คันนี้รถอยู่ไหนครับพี่
รถอยู่หนองยางทอยครับผม
หนองเวียงคอย
อยู่ใกล้ๆโซนอยู่แถวเพชรบูรณ์ครับใกล้ๆครับผม
อ๋อ นี่เป็นไงโอ้เอาเรื่องคันนี้วางไปนานยังพี่คันนี้
วางไปปีที่แล้วครับ
ปีแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือได้ไปวิ่งมานั่งและอ้อยอ่ะ
วิ่งงานใช้งานแล้วครับเรียบร้อยครับผมใช่ครับ วิ่งใช้งานอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แล้วที่แรกคันนี้มาเป็นเครื่องอะไรพี่
ก็ตอนแรกมาเป็นเครื่อง210ครับ
210
ใช่ครับผม
แล้วเกียร์เนี่ยก็คือเป็นเปลี่ยนลูกใหม่เลย
เปลี่ยนลูกใหม่เลยเพราะว่าเกียร์เดิมใช้ไม่ได้ครับผม
โอ้ เกียร์เดิมมันกี่รอบครับพี่อันนี้
เกียร์เดิมมัน12รอบออกรอบต่อรอบ
มันกลับรอบได้ไหมครับ
กลับตัวนั้นกลับไม่ได้ครับเป็นเกียร์แท้เกียร์ติดครับผมต้องเป็นเกียร์นอกถึงจะกลับกันได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อเกียร์ตั้นเนี่ยต้องเป็นเกียร์นอกถึงจะกลับรอบได้
ใช่ครับส่วนมากที่จะกลับกันได้ใช่ครับผม
อ๋อ ถ้ากลับได้นะพี่มันต้องเป็นเกียร์กี่รอบมาพี่
มาก็จะเป็นถ้าเป็น12รอบก็จะเป็น9รอบครึ่ง
อ๋อ
ครับผม
รอบจะลดไป
ครับผมใช่ครับแล้วก็
อ๋อประมาณนั้น นะครับอุ้ยท่อวนด้วยคันนี้
ครับเป็นท่อวนครับผม
โอ้เสียงน่าจะเอาเรื่องกันเนี่ยเสียงอ่ะ
ครับ เป็นปลายพดนะใช่ครับผม
เอาไปช่างพด
ใช่ครับผม
อ๋อเลดล้วนเลยด้วยว่าทุกคนเนี่ย
ครับเป็นปลายของพดครับผม เลดล้วน
เอาเรื่อง
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปชมไอ้หลงกันต่อเนาะอีกคลิปหนึ่งซึ่งไอ้หลงคันนี้ผมว่าหลายคนน่าเห็นละ
ครับผม มี ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกัน
ได้ครับ
ว่าสเปคประมาณไหน
ครับ
โอเค บอกพิกัดหน่อยพี่อู่ตรงไหนเนี่ย
อูอยู่ที่ ลพบุรีครับผม
ครับ
อำเภอชัยบาดาลครับผม
ครับ
แล้วก็อยู่แถวก่อนถึงก็วิ่งมาทางภูทับเบิก
ครับ
ครับผมตรงสี่แยกสวนอิสุออกมาจากลำลายหน่อยหนึ่งก็เลี้ยวขวาลงมาหาได้ครับผมประมาณนั้น
โอเคพิกัดตามนี้
ครับ
Facebook ตามนี้เลยครับ
ครับผม
โอเคประมาณนี้ครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ